Good afternoon ครับ วันนี้ผมมาเที่ยวที่ที่หนึ่งนะ ซึ่งเป็นเป็นบ้านญาติของผมเอง อ่านะเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมนะฮะชื่อชื่อน้องเก่งน้องเก่ง น้องเก่งจริงๆก็เหมือนน้องชายผมแหละเพราะว่าจริงๆเขาเป็นลูกของป้านะแม่ผมเนี่ยเป็นน้องสาวแม่เขานะแต่เขาอายุน้อยกว่าผม เดี๋ยวผมจะไล่ไล่ญาติให้ฟังแล้วกันไล่ลำดับญาตินะเป็นอ่า แล้วแล้วเราก็คงจะได้คำศัพท์อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะจากตรงนี้เพราะว่าผมก็คิดคอนเทนต์ไว้ไว้เล็กๆน้อยๆจริงๆตอนนี้ผมก็อยู่ในมันเป็นบ้านสวนนะฮะมันเป็น plant garden นะนะมันเป็นแบบคือปลูกพวกพวกพืชผักสวนครัวทั่วไปอย่างเงี้ยมันเป็น yes generally it's just a Thai vegetable plantation in here นะ well anyway we can see um you see um มีมีทั้งมีทั้งมะขามนะ tamarind นะฮะกล้วย banana แล้วก็มะกรูด kaffir lime นะอ่ามะกรูดเขาเรียก kaffir lime นะ kaffir lime เท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมเห็นก็จะประมาณนี้มีอย่างอื่นอีกหลายๆอย่างก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะอ่ามีขนุนหรือเปล่าต้นคล้ายๆขนุนคล้ายๆ jackfruit แต่มีต้นไผ่ตรงนู้นนะฮะ uh, there is a the bamboo um big bush over there มันมันพุ่มใหญ่ๆนะโอเค right there โอเคคือข้างหลังผมมันเป็นมันเป็น wooden shelter นะ wooden shelter ก็คือศาลาไม้นะฮะ it's made of wood made of wood นะฮะทำจากไม้ศาลาไม้ศาลาทั่วๆไปเขาเรียก shelter นะโอเค เดี๋ยวขอเข้าไปใน shelter นิดหนึ่งนะฮะอ่าน้องแมว น้องแมว there are some cats here อ้าวน้องผมหายไปแล้ว ผมจะให้เขามาช่วยร่วมเฟรมซะหน่อย I want him to join me in the same frame นะอ่านี่ผมเข้ามาในมาในใน shelter นะฮะ This is a wooden shelter ก็คือที่บ้านเขาตั้งตั้งศาลานี้ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ for uh, relaxing and recreation นะ ก็ผมก็มานั่งเล่นมาหาเขานี่แหละนะอ่า
ผมก็ได้แล้วแล้วผม
อ่านี่นี่น้องผมน้องผม this is my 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 brother เป็น he's my ต้องใช้คำว่าลูกพี่ลูกน้องนะอ่าโอเคสวัสดีทุกคนนะฮะน้องชาย
สวัสดีครับ
อ่านี่เป็นน้องเก่งนะเป็นแอดมินของอะไรนะแนะนำตัวดิ
รักเพลงเสียงเพลงครับ
รักในเสียงเพลงอยู่ใน Facebook นะนะ
อืมอืมอืม
โอเคโอเค
มีบวชมึงบวช
อ๋อ he has just ordained for his for his father นะพอดีพ่อเพิ่งเสียนะก็คือลุงอีกอ่ะอ่าโอเค
เฮ้ยโอ้
his grandfather
เออ
has just passed away นะ
ไม่ละไม่เล่าเท่าไหร่
ก็คือก็คือไล่ลำดับไล่ญาติกันเนี่ย his mother is my elder sister mother อีกทีหนึ่งเข้าใจนะฮะก็คือแม่ของเขาเป็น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 พี่สาวแม่ของแม่ผมอ่าแล้วเขาเขาก็เป็นแต่เขาในอายุน้อยกว่าผม he is younger than me นะ he he can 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 be said he is just my younger brother นะฮะโอเค ก็ภาษาอังกฤษใช้ว่า cousin นั่นเอง cousin ลูกพี่ลูกน้องนะฮะอ่าก็วันนี้ผมมาเที่ยวบ้านบ้านบ้านน้องเก่งเพราะว่าเราจะคุยกันเรื่องทำเพจอะไรเล็กน้อยนะ I want to um, establish a new page on my Facebook นะฮะ
บอกว่าตอนนี้มีเพจแล้ว
อืม ตอนนี้ผมมีมีเพจใหม่แล้ว ยังไงยังไงเดี๋ยวฝากด้วยแล้วกันนะฮะอ่า I've got a new page now in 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 the Facebook ก็ทำไว้หลาย ๆ ช่องทางนะก็จะได้เอ่อเป็นช่วยในการโปรโมทช่องช่อง YouTube ผมต่อไปนะ โอเค ก็เดี๋ยว ก็คงจะบันทึกไว้สั้นๆแค่นี้ยังไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็บรรยากาศดีนะฮะ the the the, the environment is very nice and peaceful นะ เงียบสงบดีอ่า <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ชอบนะอะไรแบบเนี้ยนะแต่เวลามีน้อยเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะ Uh, I'm not very available now. Uh, uh, afterwards, I have got to go to work. And then I think maybe sometimes in the future I'm just getting here again. เดี๋ยวจะมาใหม่ที่นี่นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแนะนำเล็กๆน้อยๆก่อน just a little introduction นะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ See you next time. โอเคครับ นี่คือบอสเก่งนะฮะ จะเป็นเป็นเป็นแอดมินของเพจคนรักเสียงเพลงนะฮะ
รักเสียงเพลง
อืม yeah รักในเสียงเพลงนะฮะใน Facebook นะฮะ This is เก่ง He's an admin of um, Song Lover นะ in in Facebook page นะ ก็ยังไงใครสนใจก็เข้าไปติดตามได้นะฮะ ชื่อชื่อเพจเลยนะอ่า
รักเสียงเพลง
รักในเสียงเพลงนะ Song Lover นะฮะ
ช่องช่องยูทูบช่องยูทูบก็เก่งเกตเก่งเกตรักเสียงเพลง
ช่อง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  อ่าขอโปรโมทนิดนึงฮะ ช่อง YouTube ก็คือเก่งเกตนะฮะ ชื่อช่องเก่งเกตนะฮะ อืมก็เอดเกตนี่แหละนะ อ่า ก็นี่น้องชายผมเองนะ my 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 cousin นะฮะ my brother นะ อันนี้เขาก็ให้ช่วยโปรโมทเขาก็ช่วยผมผมก็ช่วยเขาแหละนะ เพราะว่าผมเองก็กำลังพยายามหาสมาชิกใหม่ๆอยู่ให้คนติดตามนะนี่ผมดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะรอบๆรอบๆที่ที่เรามานั่งเล่นกันใต้ศาลานะ under the shelter นะ just surround ourselves นะฮะ ไปตัดต่อแล้วก็เอามาลงกัน โอเคครับ Um, just um, the next time I will find out any more contents in into the channel. Okay, thank you for watching.